สวัสดีครับ นี่คือ อี พี ที่ สิบเจ็ด ของ GoodLifePodcast ในซีรีส์ ความสัมพันธ์ที่ไม่ทำให้เราหลงทาง วันนี้เป็นหัวข้อที่หลายคนฟังแล้วอาจเงียบไปครู่หนึ่ง หัวข้อที่เราจะคุยกันคือ ความผูกพันกับความผูกมัด ต่างกันตรงไหน ข้อที่ หนึ่ง ความรักที่เหนื่อย บางทีมันคือความผูกมัดที่เราเข้าใจผิด บางความรักเหนื่อยโดยไม่รู้ว่าทำไม ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักเรา แต่เพราะเรารู้สึกว่าต้องรักษาอะไรบางอย่างไว้ จนไม่เป็นตัวเอง เราเรียกว่ารัก แต่หัวใจมันแน่นเกินไป จนอึดอัด ข้อที่ สอง ความผูกพันคือความใกล้ที่ไม่สั่งให้หายใจทางเดียวกัน ความผูกพันคือความเชื่อมโยง เป็นพื้นที่ที่เราได้เป็นตัวเองด้วย และยินดีให้เขาเป็นเขา เราไม่กลัวความต่าง เราเข้าใจว่าแค่ใจยังอยู่ใกล้กันก็พอ ข้อที่ สาม ความผูกมัด คือแรงกระชากที่ทำให้เราไม่กล้าเป็นเรา เพราะในบางความสัมพันธ์ ถ้าเราไม่ทำตาม ไม่แสดงออกเหมือนเขา ไม่พูดตามสคริปต์นั้น เราอาจถูกตำหนิ หรือถูกเงียบใส่โดยไม่มีคำอธิบาย เราเลยต้องปรับให้พอดี จนลืมถามว่าใจเรายังอยู่ตรงนี้ไหม ข้อที่ สี่ หลายครั้งที่เรายอมถูกผูก แค่เพราะกลัวเสีย ยอมเหนื่อยดีกว่าเงียบเหงา ยอมถูกสั่งดีกว่าถูกทิ้ง แต่แลกด้วยอะไร แลกด้วยคุณค่าในใจที่ลดลงทุกวัน โดยที่เราบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ข้อที่ ห้า ถ้าความรักตามมาด้วยความรู้สึกผิดตลอดเวลา นั่นอาจไม่ใช่ความสัมพันธ์ แต่มันอาจเป็นกับดักของคำว่าควร ความรักควรเติมใจ ไม่ใช่ทำให้ใจเล็กลง ถ้าความรักทำให้เรากดตัวเองให้เล็ก เพื่อให้เขารักต่อ อันนั้นเรียกว่าผูกมัดครับ ข้อที่ หก เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนคือผูกพันจริง คำถามง่ายๆที่ช่วยได้คือ เวลาคุณไม่เหมือนเขา คุณยังรู้สึกปลอดภัยไหม เวลาคุณเหนื่อย คุณกล้าขอพื้นที่กับเขาได้หรือเปล่า เวลาคุณเป็นคุณ คุณยังรู้สึกว่าเขาหันหน้ามารับไหม ถ้าคำตอบคือใช่ คุณอาจมีผูกพันที่ดีแล้วล่ะครับ ข้อที่ เจ็ด ความรักที่ใช่ ไม่ต้องกัก แต่ให้ความอิสระ ผูกกันด้วยใจ ไม่ได้ผูกด้วยขาดไม่ได้ ไม่ได้ผูกด้วยกลัวจะหาย แต่ผูกกันด้วยความสุขที่ยังมีพื้นที่สำหรับกันและกัน คุณไม่ต้องทิ้งตัวเองเพื่อรักษาคนอื่น และความรักที่แท้ก็จะไม่มีวันเรียกร้องให้คุณทำแบบนั้นเลยครับ ขอให้ความรักของคุณเป็นความรักที่ทำให้คุณได้เป็นตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่หายไปในตัวใครสักคน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับ